ค่ะด้านหลังพี่สนิทดวงตะวันกำลังจะขึ้นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนา นะคะ ทุ่งนาตรงบ้านสวนพี่สนิทนี่เองนะคะ ไปเดินฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่สนิท จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า มารับชมบรรยากาศยามเช้าก่อน เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ต้องค่อยๆดาวนี้นะ เดินด้วยกันนะคะ สวยสดงดงามในยามเช้านะคะ สดชื่นมากแล้วฉันมีความสุขค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่สนิทจะพาไปเดินฝั่งนี้นะคะ เพื่อนค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวจะเพื่อนๆจ้า นานๆได้ออกมาสักทีสดชื่นเหลือเกินนะคะ สดชื่นเหลือเกินนะคะ ฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะเดินค่ะ <laughs> แฉะค่ะเพื่อนค่ะแฉะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีแจ่มใสนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็ขานะเพื่อนๆขา นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆมีความสุขด้วยกันหรือเปล่านะคะ เช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาสดชื่นเช้านี้นะ ด้วยกันนะคะ สวยสดงดงามในยามเช้านะคะ สดชื่นมากแล้วฉันมีความสุขเดินค่ะ <laughs> แฉะค่ะเพื่อนค่ะแฉะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีดินะคะ นะบ้าน จะหมุนช้าๆหน่อยนะบ้านพี่ซิมก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่มุมนี้เองเนาะ อยู่มุมนี้เองนะคะค่ะเพื่อนค่ะเนาะ แสงทองกำลังจะเกิดขึ้นในนี่ เนี่ยท้องทุ่งยามเช้าๆนะคะ กะว่าจะเอาความยาวประมาณ3 นาทีนะคะค่ะด้านหลังพี่สนิทดวงตะวันกำลังจะขึ้นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนา นะคะ ทุ่งนาตรงบ้านสวนพี่สนิทนี่เองนะแจ่มใสนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆจ้า นานๆได้ออกมาสักทีสดชื่นเหลือเกินนะคะ สดชื่นเหลือเกินนะคะ ฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็ขานะเพื่อนๆขา นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะนะคะ นะบ้าน จะหมุนช้าๆหน่อยนะบ้านพี่ซิมก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่มุมนี้เองเนาะ อยู่มุมนี้เองนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เช้ามาวันนี้ก็นะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อน ถั่วฝักยาวมั่งอะไรมั่งกระเจี๊ยบมั่งอะไรปลูกตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะ บางครั้งก็มีก็มะเขือบางทีเนี่ยก็เริ่มปลูกนี่ก็เริ่มปลูกอีกแล้วดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะมีดินเหนียวด้วยนะคะ นี่ ต้นน้อยหนานะคะ เนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะเอานี้นะ ด้วยกันนะคะ สวยสดงดงามในยามเช้านะคะ สดชื่นมากแล้วฉันมีความสุขดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะมีดินเหนียวด้วยนะคะ นี่ ต้นน้อยหนานะคะเนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะ บ้านเรานะคะเพื่อนเนาะแสงทองกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เช้ามาวันนี้ก็นะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนแจ่มใสนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ขอบคุณนะคะ เช้านี้นะ ดูด้วยกันนะคะ สวยสดงดงามในยามเช้านะคะ สดชื่นมากแล้วฉันมีความสุขพาไปเดินฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่สนิท จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า มารับชมบรรยากาศยามเช้าก่อน เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ต้องค่อยๆพาไปเดินฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่สนิท จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า มารับชมบรรยากาศยามเช้าก่อน เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ต้องค่อยๆเพื่อนๆมีความสุขด้วยกันหรือเปล่านะคะ เช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาสดชื่น เพื่อนๆจ้า นานๆได้ออกมาสักทีสดชื่นเหลือเกินนะคะ สดชื่นเหลือเกินนะคะ ฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็ขานะเพื่อนๆขา นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะด้านหลังพี่สนิทดวงตะวันกำลังจะขึ้นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนา นะคะ ทุ่งนาตรงบ้านสวนพี่สนิทนี่เองนะเนี่ย ปลูกไว้ 2-3 ต้นค่ะเพื่อนค่ะเอาไว้ทานเนาะ นี่ก็น้อยนาเนี่ยน้อยนา นะคะเพื่อนๆยามเช้า อากาศดีมากเลยดาวนี้เนาะ ดูด้วยกันนะคะ สวยสดงดงามในยามเช้านะคะ สดชื่นมากแล้วฉันมีความสุขบ้านเรานะคะเพื่อนเนาะแสงทองกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่แล้วนะเนาะ จะประมาณนี้แหละยามเช้าเนาะ ดีจริงๆเลยอากาศสดชื่นมากเลยเพื่อนค่ะ ปลูก เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ ตรงเนี้ยจะปลูก เขาเรียกปลูกผักอะ น้ำเต็มเลยค่ะเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวพี่สนิทจะพาไปเดินฝั่งนี้นะคะเพื่อนค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวจะดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะ มีดินเหนียวด้วยนะคะ นี่ ต้นน้อยหนานะคะเนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะ ที่สุดเลย ฉันได้กลับมาบ้านฉันมีความสุข ความสุขของฉันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ อันนี้ก็ขานะเพื่อนๆขา นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะค่ะเพื่อนขาเนาะ แสงทองกำลังจะเกิดขึ้นในนี่ เนี่ยท้องทุ่งยามเช้าๆนะคะ กะว่าจะเอาความยาวประมาณ3 นาทีนะคะที่สุดเลย ฉันเลยกลับมาบ้านฉันมีความสุข ความสุขของฉันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเดินค่ะ <laughs> แฉะค่ะเพื่อนค่ะแฉะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีดินเนี่ยปลูกมะเขือเพื่อน ปลูกเอาไว้ทานนะคะ มีหมุนเวียนตลอดค่ะเพื่อนขาเนาะตรงมุม เขาเรียกว่าอะไรนะหมุนปลูกหมุนเวียนตลอดเพื่อนๆจ้า นานๆได้ออกมาสักทีสดชื่นเหลือเกินนะคะสดชื่นเหลือเกินนะคะฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะเพื่อนขาด้านหลังพี่สนิทดวงตะวันกำลังจะขึ้นเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนา นะคะทุ่งนาตรงบ้านสวนพี่สนิทนี่เองนะดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะมีดินเหนียวด้วยนะคะนี่ ต้นน้อยหนานะคะเนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเช้ามาวันนี้ก็นะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนๆจ้า นานๆได้ออกมาสักทีสดชื่นเหลือเกินนะคะสดชื่นเหลือเกินนะคะฉันมีความสุขเหลือเกินนะคะ จะประมาณนี้แหละยามเช้าเนาะ ดีจริงๆเลยอากาศสดชื่นมากเลยเพื่อนๆค่ะ ปลูก เนี่ยบริเวณนี้ก็จะพาไปเดินฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่สนิท จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดนะคะแต่ว่า มารับชมบรรยากาศยามเช้าก่อนเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะต้องค่อยๆดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะมีดินเหนียวด้วยนะคะนี่ ต้นน้อยหนานะคะเนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะ อันนี้ก็ข่านะเพื่อนๆข่า นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะพาไปเดินฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่สนิท จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดนะคะแต่ว่า มารับชมบรรยากาศยามเช้าก่อนเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะต้องค่อยๆ อันนี้ก็ข่านะเพื่อนๆข่า นะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ชมไปด้วยกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะที่สุดเลย ฉันเลยกลับมาบ้านฉันมีความสุข ความสุขของฉันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเนี่ย ปลูกไว้ 2-3 ต้นค่ะเพื่อนค่ะเอาไว้ทานเนาะ นี่ก็น้อยนาเนี่ยน้อยนา นะคะเพื่อนๆยามเช้า อากาศดีมากเลยนะคะ น้ำเต็มเลยค่ะเพื่อนเมื่อคืนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวพี่สนิทจะพาไปเดินฝั่งนี้นะคะเพื่อนค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวจะพันจ๋า เนี่ยปลูกไว้ทานค่ะเพื่อน เนี่ยอยู่ อันนี้ตรงนี้ก็ถนนนะคะ ถนนนะที่จะเข้าเนี่ย ปลูกไว้2-3ต้นค่ะเพื่อนค่ะเอาไว้ทานเนาะ นี่ก็น้อยนาเนี่ยน้อยนา นะคะเพื่อนๆยามเช้า อากาศดีมากเลยดินเหนียวเนาะเพื่อนเนาะมีดินเหนียวด้วยนะคะ นี่ ต้นน้อยหนานะคะเนี่ยต้นน้อยหนาปลูกไว้ค่ะ ยังไม่มีลูกนะคะค่ะเพื่อนขาเนาะ แสงทองกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ เนี่ยท้องทุ่งยามเช้าๆนะคะ กะว่าจะเอาความยาวประมาณ3 นาทีนะคะเช้าเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเช้ามาวันนี้ก็นะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ นะบ้าน จะหมุนช้าๆหน่อยนะบ้านพี่ซิมก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะอยู่ตรงนี้อยู่มุมนี้เองเนาะ อยู่มุมนี้เองนะคะ ถั่วฝักยาวมั่งอะไรมั่งกระเจี๊ยบมั่งอะไรปลูกตรงนี้ค่ะเพื่อนค่ะบางครั้งก็